I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
สวัสดีครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ผมจะมา full review กับเจ้า Dax หนึ่งสองห้า ครับ โดยที่วันนี้เองนะครับเราก็ได้มาทำการสำรวจทริป ก็เลยพกเจ้าหมาน้อยดัชชุน Dax ออกมาด้วย หลังจากที่เพื่อนๆได้ติดตามรีวิวฉบับแรกไปแล้วคือฉบับรีวิวก่อนส่งมอบนะครับ วันนี้เราจะวิ่งจริงขับจริง และเราก็วิ่งมาจากใช้เส้นทางกรุงเทพนครนายกนะครับ และที่นี่เป็นรีสอร์ทสำหรับกางเต็นท์เส้นทางการวิ่งเราใช้เส้นรังสิตนครนายก เลียบคลองมาเรื่อยๆนะบรรยากาศก็มีทั้งฝนตกมีทั้งแดดออกสนุกสนาน คู่หูประจำทริปเป็นใครไปไม่ได้คือลุงแดงนั่นเองนะครับโอ้โหลุงแดงวันนี้คือแรงไม่ออกเพราะว่ารถแกยังไม่ได้แต่งเครื่องยนต์นะครับ ดังนั้นฟังกันพร้อมๆกันเลยครับว่าสี่อย่างที่ใน Dax มีอะไรบ้าง ซึ่งผมจะเล่าตั้งแต่เฟรม ระบบรองรับน้ำหนัก ระบบเบรกและเครื่องยนต์ และในส่วนแรกคือเฟรมเจ้าหมาน้อยดัชชุนครับ ซึ่งมี ดี เอ็น เอ มาจาก เอส ที ห้าสิบ ในยุค หนึ่งเก้าหกเก้า ครับ และในครั้งนี้เองปี สองพันยี่สิบสอง ครับนำมา reproduct ขึ้น เรียกเจ้าเฟรมนี้ว่าแบบทีโบนครับ ซึ่ง character เขาได้ลอกเอาของหมาน้อยดัชชุนนั่นแหละครับ ก็คือหมาพันธุ์ไส้กรอกตัวยาวๆขาสั้นๆนะครับ ดังนั้นนะครับ character ของเฟรมก็เลยออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนั้น และส่วนของเฟรมนี่แหละครับทำให้เราได้ feeling การขับขี่ เป็นองค์ประกอบสำคัญเรื่ององศาท่านั่ง รวมทั้ง feeling การขับขี่ต่างๆ นานาในคลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังว่ามันเจ๋งแบบไหนมันดียังไง และเจ้าเฟรมนั้นมีลักษณะพิเศษเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถังน้ำมันครับ มันหายไปจากช่วงหน้า ซึ่งเอาไปซ่อนไว้ที่ใต้เบาะครับ และในใต้เบาะนั้นเองนะครับ ก็ยังมีกล่องอากาศ กล่องแบตเตอรี่ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยสามารถจุน้ำมันได้ถึง สามจุดแปด ลิตร ในเมื่อเช้านี้เองนะครับ รถที่เราไปเติม ปรากฏว่าได้น้ำมันมา สามจุดเก้า ลิตร โอ้โห ได้มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้แม่ รับรองเลยว่า เติมได้มากกว่าแน่นอน เครื่องยนต์ของ Dax เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด สี่ จังหวะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Honda สี่ เกียร์แบบเกียร์วนครับ เข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์ซึ่งขับง่ายง่าย easy easy สามารถขับได้ทั้งชายทั้งหญิง สามารถขับได้แบบไม่ต้องกำคลัตช์การที่เครื่องยนต์ไม่ต้องกำคลัตช์เวลาเข้าเกียร์ทำให้มัน nice สำหรับทุกเพศทุกวัย ที่จะไม่ต้องไปกังวลใจว่าออกตัวแล้วจะดับหรือเปล่าสำหรับ Dax แล้วไม่ต้องเลยครับเรา easy มาก เข้าเกียร์หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เวลารถวิ่งมันจะไม่วน แต่เวลาเราถึงไฟแดงจอดปุ๊บเข้าเกียร์ว่าง โดยการกดไปข้างหน้าหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นเกียร์ว่างทันที feeling อัตราเร่งต่างๆนะครับทำได้ดีในทุกๆเกียร์นะครับ โดยเฉพาะเกียร์สุดท้าย ถือว่าเป็นความพิเศษเป็นความชื่นชอบเป็นพิเศษของผมก็แล้วกันนะครับว่ามันสามารถไหลได้เนียนๆเลย เพื่อนๆ คนไหนที่ใช้ ซี หนึ่งสองห้า อยู่ก็จะเห็นสมรรถนะของอัตราการไหลนี้ เพื่อนๆที่ใช้ Monkey สี่เกียร์อยู่นะครับ ก็จะรู้ถึงการต่อการทดของเกียร์ ความสนุกสนาน เร้าใจในแต่ละจุดแต่ละช่วงก็จะมีความแตกต่าง นั่นคือความสามารถของเครื่องยนต์ที่ทำได้สนุกสนานต่างแบบต่างชนิด แต่สามารถไปด้วยกันได้อย่างลงตัว โช้คอัพหน้าช่วงหน้านะครับ เป็นระบบรองรับน้ำหนักแบบ telescopic ครับ ซึ่งให้เจ้าโช้คหน้ามาเป็นแบบ upside down เป็นโช้คหัวกลับนั่นเอง และโช้คหลังนะระบบรองรับน้ำหนักหลัง suspension หลัง ระบบ swing arm เป็นโช้คอัพคู่ ทาง Honda เองได้ออกแบบช่วงล่างนี้ขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับน้ำหนักสำหรับคนซ้อน นั่นทำให้ผลของการขับขี่คนเดียว โอ้โห ประทับใจอย่างยิ่ง เนื่องจากว่า feeling ของการขับขี่แล้วมันหนึบดังนั้น เวลานั่งสองคนผมเชื่อว่าสามารถรับน้ำหนักได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในโช้คหน้า ภายนอกนั้นดูเหมือนจะคล้ายๆกับ Monkey ครับ ส่วนภายในนั้นได้ดีไซน์ขึ้นมาให้สามารถรับน้ำหนักได้สองคน นั่นแสดงว่าทาง Honda เองก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของความสมดุลระหว่างโช้คหน้าโช้คหลังให้สอดคล้องกันหลังยาวขึ้นค่า K ดีขึ้น ค่า K สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น ดังนั้นช่วงชักช่วงยืดของ swing arm สามารถรับน้ำหนักได้ดีขึ้น สิ่งที่ผมเห็นในการขับขี่ในวันนี้ความหนึบความแน่นที่ แตกต่างกับ Monkey อย่างสิ้นเชิง ผมเองใช้ Monkey สี่เกียร์อยู่ว่าง่ายๆ Monkey เนี่ยเขาออกแบบ character รถให้สนุกและไปได้ทุกที่แล้วโช้คเขาจะนุ่มสำหรับคนที่ใช้สมรรถนะ Monkey นะครับทุกคนส่วนใหญ่แล้วจะไปเปลี่ยนโช้ค สำหรับ Dax แล้วถ้าไม่ได้ ซ้อนนั่งคนเดียวขี่คนเดียวผมว่า นี่ก็คือ เพียงพอแล้วหนึบแล้ว แล้วสำหรับสวิงอาร์มนะครับได้ออกแบบใหม่เพื่อความแข็งแรงที่มากขึ้นครับเป็นแบบเหล็กกล่องและสามารถรับน้ำหนักได้สวิงอาร์มมีความยาวมากขึ้นกว่า Monkey ทาง Dax เองเนี่ยได้ออกแบบที่พักเท้าของคนซ้อนไม่ได้ติดกับสวิงอาร์มครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้คนนั่งเนี่ยรู้สึกไม่สบายเหมือนกับอย่าง ซี หนึ่งสองห้า เองนะครับก็มีความแตกต่างกับ Dax ซึ่ง ซี หนึ่งสองห้า ให้พักเท้ามาคู่กับสวิงอาร์มนั้นคือขายความวินเทจขายความคลาสสิกสำหรับ Dax แล้วนะครับได้ดีไซน์ขึ้นมาให้เป็น สมัยใหม่มากขึ้นโดยการต่อเชื่อมจาก เป็นชิ้นเดียวกันกับพักเท้าหน้าดังนั้นนะครับ การนั่งซ้อนขาจะไม่เกิดแรงสั่น ซึ่งทำให้ คนซ้อนสบายเมื่อคนซ้อนสบายเขาก็อนุมัติให้คุณซื้อไง มาดูเรื่องระบบเบรกกันบ้างครับ Dax ให้เบรกหน้า เอ บี เอส มาด้วยซึ่งในราคา แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวเบรกหลังเป็นเบรกแบบดิสเบรกประสิทธิภาพในการเบรกนั้นเบรกอยู่เบรกดีอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้เองในการขับขี่นะครับเราก็เจอสถานการณ์ทั้งฝนตกทั้งแดดออกรวมทั้งรถติดเยอะแยะมากมายก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาได้เบรกกระชั้นชิดเอาอยู่และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไหนๆคุยเรื่องเบรกแล้วขออนุญาตคุยเรื่องยางเลยแล้วกันนะครับยางวันนี้เราขับมาสองคันคู่กับลุงแดงครับลุงแดงได้ยาง V-Rubber ครับส่วนรถที่ผมขับมาเป็นยาง ไอ อาร์ ซี เราก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยถึง feeling กันไม่เห็นอาการสะบัด ของลุงแดงณขณะขับขี่ตอนฝนตกและผมเองก็ไม่มีการสะบัดก็อาจจะเป็นเรื่องของยางใหม่ รวมทั้งลายยางที่รีดน้ำได้ดีนะครับ และที่สำคัญก็คือฝีมือล้วนๆครับ ที่ไหนล่ะไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็คือผมก็ขับใหม่นี่แหละครับเหมือนกันกับทุกคนที่มาขับคันนี้แหละเด็กใหม่เหมือนกันครับมาดูเรื่อง feeling ดีกว่าครับเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ feeling เนี่ยถ้าผมพูด feeling เฉพาะ Dax อย่างเดียวก็ไม่รู้จะฟังออกแบบไหนอย่างนี้แล้วกันผมใช้ Monkey สี่เกียร์อยู่ และวันนี้ผมก็ได้มาขับ Dax สี่เกียร์เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันสองรุ่นนี้แน่ๆคือเครื่องยนต์แบบมีคลัตช์และไม่มีคลัตช์เจ้า Dax ครับผมหลงรักมันซะแล้วสงสัยจะหาเรื่องเสียตังค์นะครับช่วงต้นมีความแตกต่าง แต่ช่วงปลายครับปลายไหลดีมากมี Monkey มากับเราคันหนึ่งนะผมก็ขับมาปกตินี่แหละครับแต่ช่วงปลายเกียร์สี่ครับไหลครับ มันไหลสามารถแซง ได้เนียนๆไปเลย ดังนั้นนะอัตราเร่งช่วงต้นดี ระยะเกียร์สอง ยอดเยี่ยม เกียร์สามยังเร่งขึ้นอยู่นะครับ ส่วนเกียร์สี่นี่สับปึ๊กไหลฟรึดเลย ดังนั้นทุกคนที่เห็นและที่ได้ลองขับมังกี้สี่เกียร์กับเจ้า Dax สี่เกียร์รับรองคุณจะชื่นชอบและหลงรัก Dax ทันที ไม่ได้blame Monkey สี่เกียร์นะจ๊ะกำลังจะบอกว่า Monkey สี่เกียร์ก็มีข้อดี แต่สองอย่างนี้ต่างกัน แต่ข้อดีของเขาคือไหลแน่ๆ ถ้าทุกคนได้ลองสองรุ่นนี้ตัวนี้รับรองไหลกว่า ลืมไปนิดนึงครับ เรื่องสำคัญของ Honda คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ซึ่ง Honda ได้บอกไว้ว่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเมื่อเช้าครับ น้ำมันไม่เหลือเลย ผมเข้าปั๊มคาวเทคเติมไปเต็มถังครับ ได้มา สามจุดเก้า ลิตรครับ ได้มามากกว่า standard ที่เคลมไว้ว่า สามจุดแปด ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรนะครับ พอเติมไปแบบนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าบวกลบคูณหารเท่าไหร่ แต่วิ่งมา หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร น้ำมันเหลือ สอง ขีด ดังนั้นถือว่าประหยัดมากเลยทีเดียว และไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เรื่องของบังโคลนหน้าแบบคาบูโตะของเจ้า Dax เนี่ยครับ ดีไซน์มันออกมาดีไซน์ดูตลกดีนะ น่ารักใหญ่ หน้าตามัน เอ๊ะเหมือนหมา เหมือนขาหมามันสั้นๆ ทำให้เจ้า Dax เนี่ย character ออกมาเป็นเหมือนหมา Dax ดัชชุนเลยทีเดียว และที่ประทับใจคือตอนฝนตกครับน้ำมันไม่ดีดขึ้นหัว เพราะว่ามันใหญ่และมีแผ่นพลาสติกดำๆ แผ่นยางดำๆที่ป้องกันไม่ให้โคลนมันมาโดนเท้า หลังจากยางรีดน้ำออกมากระจายลงบังโคลนทั้งหมดถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบพี่บูมเช่นกันนะครับ พี่บูมเขาก็จะมีของเล็กๆน้อยๆมาแนะนำนำเสนออย่างเช่นโช้ค ถ้าเพื่อนไม่ชอบ พี่บูมเขาก็จะมีไฮเปอร์โปรอะไรเงี้ย ภาพรวมของการขับขี่วันนี้ ผมเองสนุกมาก แล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองขับลองขี่ก่อนที่จะไปสนุกกัน สรุปโดยภาพรวมแล้วในรถที่ขายใน Cubhouse อยู่ภายใต้โลโก้ Classic Wing ทั้งหมด ผมบอกได้เลยว่ามันมีความแตกต่าง มันมีความจุดขายจุดกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่แตกต่าง อย่างเช่น C ก็ขายความวินเทจคลาสสิกความพรีเมียม Monkey ก็ขายความน่ารักสนุกสนาน ซุกซนขับสนุกอัตราเร่งดี เจ้า Dax ออกมาก็มีการแบบโอ้โหไหลเนียนๆ ซี ที ก็แคมปิ้งโอ้โห คุณจะเลือกยังไงเนี่ย คุณเป็นเหมือนผมไหมครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ คนที่มี Monkey จะซื้อเพิ่มไหม คนมี C อยากได้เพิ่มหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่ละคนจะสามารถขออนุมัติจากศรีภรรยาหรือว่าจากคู่หูของคุณสำหรับผมแล้วนะครับ ผมอ้อนทุกวันครับ แต่ก็ ให้ทายว่าสำเร็จหรือเปล่าเชียร์ผมด้วยนะผมก็อยากได้นะครับและที่สำคัญครับ Dax วันนี้กับ Dax เมื่อหนึ่งเก้าหกเก้า ห้าสิบสามปีผ่านมา หน้าตาละไม้คล้ายเคียงนะครับนี่คือครั้งที่สองที่เขาทำออกมาแบบแทบเหมือนครั้งแรกคือปีหนึ่งเก้าเก้าห้า นั่นคือทำเหมือนเลยและครั้งนี้เองปีสองพันยี่สิบสองทำเหมือนอีกนะครับซึ่งเปลี่ยนเทคโนโลยีไปแต่ละช่วงแต่ละช่วงดังนั้นนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบใช้รถที่เป็นเสมือนของที่เฉพาะด้านของต้องมีหรือของที่เอาไว้เสพความสุขเลือกครับเลือกไม่ได้ก็ <laughs> เป็นแบบผมใช่ไหม ใช่ <laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับ